ชุดลากเรือ Ford Raptor Next Gen ของ LWN สี่คูณสี่ สามารถนำไปลากพ่วงได้จริง แถมติดตั้งง่ายมาก วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกแกะชิ้นพลาสติกที่ครอบกันชนออกก่อนค่ะ เราจะเห็นตัวคานชัดขึ้น จากนั้นให้เราคลายน็อตเดิมทุกตัวที่ยึดไว้ในกันชนออก ทางด้านหน้าของตัวคานและด้านหลังของตัวคานค่ะ ต่อไปยกชุดลากเรือครอบเข้าไปในตัวคานค่ะ ใช้น็อตตัวเมีย เอ็ม แปด พร้อมแหวนที่เราจะเตรียมไว้ให้ ขันเข้าไปในน็อตสองจุดตรงกลาง และให้เราใช้น็อตเดิมของตัวรถ ขันเข้าไปในรูนอกซ้ายขวาค่ะ ด้านหลังเราจะใช้น็อตตัวผู้ เอ็ม แปด คูณสี่สิบ แหวนสปริง และแหวนขันเข้าไปในสองรูด้านหลังของตัวคาน และรีเช็คขันน็อตทุกตัวให้แน่นค่ะ ต่อไปให้เราคลายยางอะไหล่ลงมาค่ะ เตรียมพร้อมสำหรับการเจาะรูเสริมสองรูสำหรับการร้อยน็อตยาวผ่านเพื่อเพิ่มความแข็งแรงในการลากพ่วงค่ะ เตรียมเจาะรูใช้ดอกสว่านขนาด สิบ มิล เจาะเข้าไปในรูของชุดลากเรือทะลุผ่านตัวคานของตัวรถ ทำแบบนี้ทั้งสองรูซ้ายขวาและด้านหน้าด้านหลังของตัวคานเลยค่ะ พอเจาะเสร็จแล้วชุดลากเรือเราจะมีรูสองรูตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ ให้ใช้น็อตยาว เอ็ม สิบ คูณหนึ่งร้อย และแหวนร้อยทะลุผ่านตัวคาน และล็อกด้วยน็อตตัวเมียด้านหลังค่ะ รีเช็คขันน็อตยาวให้แน่นทั้งสองข้าง น็อตยาวสองตัวนี้จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงในการลากพ่วงค่ะ ตัวชุดลากเรือจะถูกล็อกแน่นเป็นเนื้อเดียวกับตัวคานเลย ในขณะที่ลากพ่วง แรงจะกระจายเข้าไปทั้งตัวคาน ดังนั้นมั่นใจได้ว่าปลอดภัยและใช้งานลากได้จริงค่ะ เมื่อติดตั้งชุดน็อตครบแล้ว ให้เราขันยางอะไหล่ขึ้นมาเก็บตามเดิมเลยค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ประกบชิ้นพลาสติกกลับเข้าไปในตัวรถ กดให้ลงล็อก และขันสกรูซ้ายขวาทั้งสองตัวกลับเข้าไปให้เรียบร้อยตามเดิมค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ให้เรานำชุดหัวบอลใส่เข้าไปในกล่องกลางของชุดลากเรือค่ะ ใส่สลักล็อก กิ๊บล็อกให้เรียบร้อย และขันน็อตสแตนเลสด้านใต้เพื่อป้องกันการสั่นในขณะขับขี่และลากจูงค่ะ วันนี้งานติดตั้งชุดลากเรือ Ford Raptor Next Gen ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ติดตั้งไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และไม่ต้องดัดแปลงตัวรถเยอะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ